มาเยอะแล้วว่าว
มาเหมือนกัน
แต่ว่าได้เปรียบเรื่องศพครับอย่างที่บอกครับว่าวได้เปรียบเรื่องศพจริงๆครับ
เพราะว่า X บอกว่าไม่ได้ปรับเลยไม่ได้ยุ่งเพราะว่าจะคง
ครับมายัง
มาดูครับ
เขาเดิม
ไงฮะ
ว่ายังไงครับจะเล่นจะไฟกันไหมฮะตรงนี้ฮะ
ตั้งแต่ JK เล่นแล้วนะครับก็คงเขาเดิมมาตลอดจนถึงตอนเนี้ย
ไฟไหม
ไม่มีการยุ่งอะไรกับรถ
จะไฟไหม
ไฟไหม
แน่นอน
ยังไงลังเลเหมือนกันครับทางด้านของเสียไม่ได้
ถ้าเป็นผมจะไฟผมจะเป็นไฟต้องศพเพื่อนครับเพราะมันอุ้มศพไม่ได้นะว่าวจริง
เหี้ย
ใช่อุ้มศพไม่ได้ต้องไปจุ่มเลย
ต้องมาไฟต้องศพเพื่อนและมาเอาใช่ต้องมาจุ่มและเล่นครับ
มึงลงดิไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงลงดิสัตว์ลงมา
ก็เดือด
ลงดิมึงร้องดิมึงร้องดิเอ็มกากไอ้สัตว์มึงร้องดิ
โอ้โห SM กากก็
หลัง มาเอ็มกากไอ้ควยมึงโดนกูแล้ววันนี้ไอ้เหี้ยกากไอ้เหี้ยเก่งแต่ในรูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกาก
มาหมด
โอ้ยเฮีย
เก่งแต่ในรูไอ้เหี้ยอะไรเก่งแต่ในรูไอ้สัตว์
โอ้โหนี่ฮะ
โดนมาเนี่ย
เหี้ยเก่งแต่ในรูไอ้เหี้ยกาก
อ้าวเซิร์ฟ
เสียหายนี่เขามีให้เห็น
ควยอะไรไอ้เหี้ยเก่งแต่ในรูไอ้เหี้ยเพื่อน
โอ้โห
ควยอะไรมึงไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ยกาก
นี่ครับมุมสูงมาแล้วครับผมโอ้โห เฮ้ย
ได้
โอ้
ยังไงครับ
เหรอ
ตำรวจมันมานัวด้วยเลยครับไม่แน่ใจเหมือนครับว่าเขานี้ยังไงฮะ
อ๋อมีเคสมีเคสศพมีเคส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 
คือมองภาพไม่ออกแล้วตอนนี้นะใครได้เปรียบเสียเปรียบนะคือถ้าเอาตรงๆถ้าเสียไม่ได้ลงมาในตอนนี้เสียไม่ได้อาจจะไฟไหวเหมือนกันแต่ถ้า
มีเคสศพ
ถูกต้องครับ
ขาวสู้จริงขาวก็จะสู้ไหวเหมือนกันตอนนี้ยังดูไม่ออกครับผู้ชมครับ
ถูกต้องครับยังดูไม่ออกครับเพราะตอนนี้เพื่อนตายเยอะเหมือนกันสำหรับทางของฝั่งเสียไม่ได้ครับแล้วโดนตำรวจจับนะครับโอ้ยงงเติบเลยครับคุณผู้ชมฮะเหมือนจะพาศพมาเข้าไฟตรงนี้ครับไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรขึ้นครับแต่เหมือนสีขาวจะน้อยสีดำจะเยอะเหมือนกันคุณผู้ชมตรงนี้เป็นยังไงไม่แน่ใจครับ โอ้ย
ตำรวจก็ยิงลูกซองอยู่ไกลๆเหมือนกันครับ มา
ครับ
ออกได้แล้วตำรวจ
สงบเสงี่ยมพื้นที่ครับมาเคลียร์พื้นที่แล้ว
โอเคเคลียร์โอเคสวยแล้วออก
แต่หน้าที่คนเรามันจะตีมันก็ต้องตีครับตำรวจ
ยอดยอด
มีหน้าที่ยิงก็ต้องยิงเนี่ยครับโอ้โหแล้วกลางไฟตอนนี้ครับเป็นทางด้านของเสียไม่ได้แอนิเมชันเก็บลัคกี้ไปหนึ่งก่อนถือว่าเป็นไฟใหญ่แล้วจินจุ้งครับผมไม่นี่ลั่นบับลั่นสุด
ทำงานดีตำรวจ ทำงานดีทำงานดี ต้องออกต้องออกสุดยอด สุดยอดสุดยอดสุดยอดพอช่วยเคส
ลั่น
เลยครับ
เสร็จแล้วไงต้องออกช่วยเคสเสร็จแล้ว
มากครับ
ฉายาเขาอะไรนะผู้ชมน่าจะรู้อยู่
ต้องออกถูกต้องอยู่แล้วถูกต้องอยู่แล้ว
ฟ้ากูช่วยไฟฟ้ากูช่วยไฟฟ้ายิงกูยิงกูกูช่วยไฟฟ้ายิงไงพี่เกต
โอ้โหแล้วไฟใหญ่ตอนนี้ดูเป็นว่าทางด้านของเสียไม่ได้เยอะกว่าลัคกี้ครับผู้ชมครับตอนนี้ครับ
ยิงกู ตื่นน้องเออตื่นมาฆ่ามันดิตื่นมาฆ่ามันตื่นมาฆ่ามันไอ้ฟอสตื่นมาฆ่ามันไอ้เหี้ย
แต่เหมือนจะ reset อยู่นะคุณผู้ชมฮะ
เปลี่ยนมีดได้แล้วมั้ง
เหมือน reset แล้วเพื่อนมาเติมบึ้มเลยครับเสียงเอ้ย LK มาเติมบึ้มเลยครับมันก็บอกว่าไงไฟนี้
อุ้ยเฮียไปสองพ่อมึง
ครับผม
แล้วเกิดมาแล้วจินจุ้งเกิดมาหรือเปล่าครับ
กูไปจุ้งยิงกูยิงกูเฮ้ยกันกูหน่อย
เกิดมาแล้วป่ะครับว่าวตรงนี้ฮะ
โอ้โหเราเรียบร้อยเลยครับเซไฮครับผมโดนแอนิเมชันไปครับบางทีมก็บอกตายเยอะมากเหมือนกันแต่ภาพโดยรวมตอนนี้
สวย อย่าให้มันรีอย่าให้มันรีเปลี่ยนมีดได้แล้วน้อง
เหมือนจะเป็นด้านของเสียไม่ได้ครับที่ยืนเยอะกว่าครับผมผู้ชมครับ
มันชุบฟรี มันชุบฟรี
ไฟมันแย่มากครับบอกไม่แน่ใจว่าตรงนี้จะหาบ้านหรือหาหลักกันเจอนะสำหรับทางฝั่งลักกี้ครับตรงนี้ต้องพยายามไล่ชุบเพื่อนเหมือนกันครับลักกี้ครับ ADK
โอ้โหเอาเลยครับผมเสียไม่ได้บอกถึงเวลาต้องเอาคืนแล้วครับปล่อยให้พวกผมเซตไฟขนาดนี้ได้พวกคุณก็อย่าคิดจะกลับมา
พี่ตาเวถามซีดานขายไหมมึงจะเอาไปทั้งไอดีไอเวมเอาไป 400,000จบไปเลยไอ้เหี้ย
เพราะฉะนั้นแล้วทีใครทีมันจังหวะนี้ทีใครทีมันขาวก็ลุกแล้วอ้าวยังไงดำก็ปิดตัวชุบไปลงและแอนิเมชันไปอีกหนึ่งตอนนี้วงไฟกลางวงไฟสีขาวกลับขึ้นมาคืนอีกแล้วครับคุณผู้ชม
มึง โดกูไปทุกตัวแล้วไอ้สัตว์ มึงเอาร้อยกูไปแล้ว มึงเอากูเกือบหมดแล้วมั้งเนี่ย กูก็จะปฏิเสธขายมึงก็ไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ยแบ่งน้อง
โอ้ย
โอ้
ใช้
แล้วไม่แน่ใจแล้วเปิดแล้วครับฮาคิกครับผมไม่ได้จากใครครับคุณผู้ชมครับตรงนี้
เฮ้ย เอา มันได้เยอะเสียไม่ได้ได้เยอะ
ยัดอยู่ตรงนี้ฮะ สีขาวครับตรงนี้สายฟ้ายังบ้าอยู่ครับเนี่ย
ได้เยอะมึงค่อยๆเล่น โอ้โหเฮียโดนกลืนแล้วเนี่ย
โอ้โห โอ้โหแล้วเรียบร้อยครับโดนแอนิเมชันไปอีกหนึ่งครับ
โอ้โหเฮียเอ้ย
โอ้วันนี้ครับลัคกี้ครับมีให้เห็นหรือเปล่าสามพ่อตรงนี้
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหแล้วโดนปิดตัวชุบไปอีกหนึ่งคนและโดนปิดตัวชุบไปอีกหนึ่งคนค้รับ
เฮีย โอ้โหเฮียเอ ย
โอ้โห
แม่งหลีได้ไงวะเมื่อกี้นี่แม่ง
โอ้โหล้ำมากๆครับสำหรับลัคกี้ตรงนี้
กลืนแล้วนะเว้ย
โอ้โห
ไม่เมื่อกี้นี่กลืนแล้ว
แน่นจริงๆ
ไม่เป็นไรมึงถอยได้มึงถอยได้น้องมึงถอยได้แม่งเปิดอาคีด้วยไอ้เหี้ยมึงถอยได้น้องเออเอารถมาเหยียบศพไว้
โอ้ ย
เอารถมาเหยียบศพไว้เอารถมาเหยียบศพไว้เอารถมาเหยียบศพไว้
ไม่รู้จะพากเลยครับคุณผู้ชมฮะตรงนี้
ภาพมีให้เห็นตรงนี้ครับ
มีให้เห็นจริงๆครับมันจริงๆครับพูดไม่ออกนะคุณผู้ชมสมัยผมพูดไม่ออกจริงนะว้าวพี่ตั้งใจดูมากเลยนะ
ชุบเพื่อน
เล่นกันดีจริงครับ ATK Lucky นะเมื่อกี้ครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่ง กลางวงไฟเลยโอ้โหโดนปาดหลังโอ้โหไอ้เหี้ยชุบปาดหลังพ่อมึง
โอ้โหแล้วปิดชุบอีกแล้วครับ
ได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่
มีกุ้งสตาร์บอยผู้หญิงด้วยเปล่าครับว่าวเมื่อกี้นึกว่าปิดตัวชุบฮะ
ไม่แย่ไม่แย่น้อง ชุบไปยิงไม่ได้แดกยากัน
โอ้
เออรถปิด นั่นแหละ อย่าโดนถีบพอถีบไม่ได้
ต้องดูครับทางฝั่งมือปืนของเสียไม่ได้ว่าจะพยายามให้เพื่อน
ดิ้นมา
reset เพื่อนได้หรือเปล่าตรงนี้ฮะ
ดีได้ไหม
ต้องบอกเลยมันโดนยัดเยอะมากๆครับว่าวตรงนี้
ปืนยิง เพื่อนแดกยากันเยอะจัด
จะฝืนชุบได้ไหมฮะต้องมาดูมือปืนบนรถของทางฝั่งของ ATK จะมาจับมือของเสียไม่ได้ได้ไหมครับเพราะยิงฟรีมากๆนะว่าวตรงนี้
โหกินยากันไว้เออไม่กินก็ได้ถ้าไม่กินก็ได้ โดนปาดปะเนี่ยโหตาย
ครับ
ถ้าเกิดหมดซวยนะคุณผู้ชมฮะ
โหไฟนานจัดไอ้เหี้ยไฟโคตรนานเลย
ตกแล้วบอกตรงเอ้ยแล้วหลังบ้านครับเสียไม่ได้ลุกขึ้นมาหรือเปล่าว่าว
ลุกเหมือนกันลุกเหมือนกันแต่กลางไฟเนี่ยไฟใหญ่ตรงนี้เนี่ยมาครับมันตกอยู่ที่หน้าของพวกเรา
เฮ้ย
ใช่ปะ
นะครับพี่โกรถคันสีแดงสองคันเนี่ยครับเป็นกรุ๊ปใหญ่ของเสียไม่ได้เนี่ยนะครับที่มันตายกันเยอะเกินนะครับ
ครับ ใช่ครับผม หลังบ้านเริ่มเป็นเยอะแล้วครับน่าจะ
คือเสียไม่ได้คนน้อยกว่าเว้ย เสียไม่ได้คือคนน้อยกว่าตอนเนี้ย
คืนแล้วหรือเปล่าว่าวเนี้ยโอ้โห
ที่มาไฟเนี่ยคนน้อยเกิน
โอ้โหนี่ครับบ๊อบบี้ก็บอกไล่ปืนเลยครับ
คือคนไม่ครบอ่ะเพราะว่าแต่ละคนเพิ่งเอ๋อด้วย แต่เสียไม่ได้ก็เล่นเว้ย
โอ้โห
โอ้ยตรงนี้เกิดเรื่อยๆตรงนี้เกิดเรื่อยๆ
แม่น่ากลัว
ขนลุก
ยิงอีก
เลย
สู้ครับว้าวขนลุกสู้เลยครับ
ยังไงเนี่ยสมมุตินะพี่โก
ไม่รู้ครับผู้ชมฮะ
สมมุติ ลักกี้ผ่านเข้าไปได้เจอกับไลลักเนตพี่โกก็มีหวั่นเหมือนกันนะเนี่ยเจอแบบนี้
ครับ โอ้โหต้องบอกว่าก็ต้องสู้เต็มที่ครับตอนนี้บอกเลยว่ามันจัดเลยครับผู้ชมครับคุณภาพมากๆสำหรับแมตช์นี้ครับ
โอ้ ครับ
ความมันนี่ความเดือดที่ให้เต็มร้อยเลยครับผู้ชมฮะ
โอ้โห
เหมือนจะพยายามมา reset ครับตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะแต่มันจะปิดโอ้โหมันไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมฮะเหมือนจะมาเสิร์ฟซะมากกว่าครับมัน
โอ้โห โอ้โห ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ช่วยเพื่อน
ชุบไม่เกิดแล้วตรงนี้ฮะ
ครับผม
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนน้อง
ถ้าเลือกได้ตอนนี้คือมีอยู่ทางเดียวของเสียไม่ได้คือต้องออกแล้วครับ
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะตำรวจช่วยได้ไม่เยอะตำรวจช่วยได้
ใช่ครับแล้วรอช่วยเพื่อนแล้วครับตรงนี้ฮะ
โอ้โห ครับผม
เสียเคสให้น้อยแล้วรีบมาช่วยเพื่อนแล้วว่าวครับตรงนี้
จะดีกว่าถูกไหม
คือทางที่ดีที่สุดครับใช่ครับ
เนี่ยครับผมอ่ะเพิ่งโดนแอนิเมชันปิดตัวชุบไปบนหลังคาเบลเลอร์ครับและคนสุดท้ายอ่ะ2 คน 3 คนครับตอนนี้ครับของเสียไม่ได้ครับอยู่ที่เบลเลอร์สีแดง
แล้วฟอสกำลังตีอยู่ว่าหัวเขียวไม่แน่ใจใช่ไหมตรงนี้บาวเลอร์สีแดง
โหยังเกิดอีกเหรอวะยังชุบอีกเหรอ
ปืนกดให้ซ้ำง่ายๆตรงนี้ครับแล้วยกมาอุ้ยอูล้มอีกทีฮะ
เรียบร้อย
ดินแม้ตัวตรงนี้ตึบสามทีซ้ำสองที สามทียังไม่ตายครับสี่ทีให้อีกทีครับเอ้าห้าทีขอบวงหกทีโอ้โหภาพตัดไปแล้วซ้ำยังไม่ตายสักทีครับผม
คือที่ประเทศเราปิดตัวชุบได้ง่ายครับเพราะว่ามันแทงหลังได้ มันแทงหลังได้ครับมันปิดตัวชุบได้ง่าย
นี่ครับโฮปคอลินเฟิร์สครับโดนแบบนี้เรียบร้อยเลยครับผมเรียบร้อยครับผู้ชมครับไฟใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับผมเป็นทางด้านของลักกี้ครับที่กำชัยเอาไว้ได้ครับผม
ตัวกูตายปะเนี่ยเอาแพ้ไปแล้ว
โอ้โห
โอ้โ
โอ้โห
สวยงามสวยสดงดงามจริงๆสำหรับฝั่งลัคกี้
ห
ATK ครับบอกเลยว่าดอกนี้
โอ้โหในวอลเหลือน้อยจัดเลยเฮีย
ลั่น แล้วครับตรงนี้ฮะ ATK จัดให้แจ่มๆเลยครับผม
ทำไมวะในวอลเหลือน้อยไป ทำไมมันเหลือแค่นี้วะเนี่ยคือในนี้แม่งหนึ่งกี่คนเองเนี่ยหนึ่ง
ผมนี่ กลืนน้ำลายเลยครับแบบนี้ครับ
เดี๋ยวผมนับดิ
ใช่คือแต่ฟังในไฟแล้วมันเดือดจริงๆนะเปล่าเนาะเมื่อกี้
ครับ
หาคีย์แล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20กว่า20บวกบวก
คือผมมองว่าเขาก็แก้เกมมาแล้วเหมือนกันนะสำหรับลักกี้
ดูดิว่าจะออกจากวงฮาคิป่ะ
นะครับ ไม่เสียเวลาไงเพราะรู้อยู่แล้วตำรวจที่นี่เป็นยังไง
ลองดูนะเขาเปิดปุ๊บเขาออกไหมถ้าเขาออกนี่
ใช่ครับ
นะครับโอ้โหเล่นสุดเลยครับทีนี้สุดยอดจริงๆครับแล้วห่อทันทีครับตอนนี้ครับพี่โกครับ
คือไอ้นี่เลยนะ ไปเลย โอ้โหสุดยอดว่ะ
ไปแล้วครับผม
ไอ้เหี้ย LK ทำการบ้านแม่ง
เฮ้ยเขาเล่นกันเป็นระเบียบแล้วเร็วมากๆนะว่าวเร็วจริงๆนะ
โคตรเวอร์อะ
วันนี้ดูเป็นทรงเลยนะเป็นทรงแบบระบบเลยอะ
ไอ้เหี้ย ออกเลยอ่ะ คือไม่รออ่ะไม่รออ่ะคือแบบห่อ
นี่ครับ
ผู้ชมครับถึงจะมองว่าในไฟอาจจะมีบัฟกันอะไรกันแบบว่าดุเดือดนะครับบอกอยากให้รู้นะว่าทุกอย่างอยู่ในขอบเขตและอารมณ์เกมนะคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยว่า
ได้ออกเลยอ่ะ perfect ว่ะวันนี้ LK perfect perfect จัดเลยอ่ะ
แล้วดูระบบที่เขาเซตกันไว้ครับ ห่อฆ่าปุ๊บห่อฆ่าปุ๊บห่อเพื่อรีบเคลื่อนย้ายศพให้ไวที่สุดครับ
LK perfect เลยอ่ะเล่น perfect เลยอ่ะ คือเล่นวิธีของแฟมหมดเลยอ่ะ
โอ้โห ยอมนะครับวันนี้บอกเลยเขามาเข้มจริงๆครับสำหรับ ATK Lucky ครับคุณผู้ชมทางบ้านฮะ
ครับ
โอ้ลิ้นพันเลยว่าว
มันเดือดจริงๆนะ ศึกนี้ครับมันหยดติ๋งครับอ้าวอัปเดตสกอร์จากไฟแรกนิดนึงครับผู้ชมครับ
ใช่ครับ
ADK Lucky ตอนนี้ปัจจุบันนำอยู่ที่8-0 เสียไม่ได้ครับผม
อ๋อมีห่อเปห่อศพไม่ได้ด้วยไฟนานเกิน
ไฟนี้เอากี่เคส กี่เคส
อ้าวแสดงว่าตรงนี้สบายแล้วตรงนี้เขาต้องไปรีเองสบายแล้ว
เดี๋ยวไปรอรับชมกันครับเร็วๆนี้เลยครับ
ไม่เยอะไม่เยอะเพราะว่าอันนี้ต้องห่อเปนานเกิน นานเกินไปครับ นานเกินไปได้แค่ห่อเป สวยสวยไปนานเกินครับ